สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะมารับกับน้องเขา
น้องอุ๋งอิ๋งมาแจกของ ช่วยกับเหล่ากาชาดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เบิ่งอุ๋งอิ๋งกับเพิ่นงามกันนะเพิ่นอยากถอย อยากถ่ายรูปน้ำเพิ่นอยู่เด้นี่
<laughs> เดี๋ยวน้องไอ้เสร็จแล้วแม่มาถ่ายก็ได้จ้ะน้องแจกของเสร็จแล้วแม่มาถ่ายก็ได้จ้ะ
โอ้นมค่ะ นมกับกะหรี่ปั๊บหรือยังไง
อ๋อ
น่าจะ บัดในอันทีวีคือในอันนั้นคือผู้ใหญ่ผู้นี่บัด
อันนี้พูดน้อยๆดีจ้ะ
ตัวจริงผู้งามค่ะ
อ๋อ
จ้านี่แหละเพิ่นเลยเพิ่นแจก ยืนเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะ
รักค่ะ แม่ค่ะไม่รับกับน้องเขาหรอ ต่อคิวนะคะ เป็นแถวเป็นแถวนะคะ
รวมส่งกำลังใจให้ทีมผู้ประสบภัยค่ะ คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เลยเลยค่ะ มื้อนี้พ่อโจอุ๋งอิ๋งมาอยู่นี่เบิดมื้อค่ะ มาแจกของแล้วก็มาให้กำลังใจ เอฟ ซี เพิ่นเห็นน้องเพิ่นก็มาถ่ายรูปนำค่ะ
ได้มาว่ะรีบมาว่ะ รับกับน้อง
ผมด้วยก็ได้มั้ง
<laughs> โอ้คิวยาวเลยค่ะ อันนี้เป็นของสภากาชาดนะคะ เหล่ากาชาดจังหวัด บุรีรัมย์ นี่เป็นน้ำ
เพิ่นพักก่อนสิเบิดแค่นั้น แต่เพิ่นเบิดแค่นั้นไป
โอ้จ้าแม่เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บแป๊บ เดี๋ยวเพิ่นแจก ถ่ายรูปนะแม่เพิ่นได้ลูก ได้ค่ะ หนึ่งสอง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาค่ะเป็น ตลาดมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตำบลเสม็ด
ไอ้กล่องกล่องเพิ่นไหมเออพี่
วันนี้ช่วยเต็มที่เนาะ
ช่วยเต็มที่ค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกๆทุกท่านค่ะ ไป ขอบคุณค่ะ เอา
เอ้า คือมาได้
บริมาบริจาคของ
ผู้ประสบภัยติ
พี่บาสพี่บาสเป็นผู้ประสบภัย
เป็นผู้ประสบภัยบ่
แม่นเขาก็มาแต่หมองคนครับ
<laughs> พาไปกินข้าว <laughs> พาพาไปกินข้าว
กินที่ว่าจะกินที่ว่าเขา ครับเดี๋ยวกลับกัน
ไปแล้วเตี่ย
รับแล้วว่าจะไปหาแม่เบิ้งไม่ไปเบิ้งแม่น้ำ
เอาของมาบริจาคเพื่อนกันสิกลับ
แม่อยู่ใส่เนี่ย
อยู่สตึก
สิกลับไปสตึกอีก สิไปอยู่ทางทามีอันนี้อีกสิเอาไปบริจาคที่สะเกตอีกอยู่
อืมมื้อไปศรีสะเกษเด้ไปน้ำบ่
เขาไปเรื่อยๆไหมเพราะว่าที่ตูนก็เจ้าแม่ผู้เฒ่าละหลาย
สีเกตแห่งไหน
อืม
เออ ตอนนี้ขาดแค่ลายหมองเอง
อืมมื้อน่ะจะไปศรีสะเกษไปบ้านอุ๋งอิ๋ง
กินเลย
เดี๋ยวหลานเราหลานเราคือคอมเมนต์ขำชาติเนาะ
<laughs> อุ้ยอุ้ย
แรงอ่ะ
อุ้ย
แรงมาน้ำกันมาดิ
อุ้ย
มาน้ำกันมานี่คือมากันกันแท้
อุ๋งอิ๋งมาเจอผู้ประสบภัยค่ะ อุ๋งอิ๋งมา
อ่าเดี๋ยว
เอาไปไหนกินเขาพี่
มันได้แจกอยู่
เราไม่ใช่เลยประสบภัยแล้วไง
คือคืออยู่เด่นเนาะ คืออยู่ดอกพี่บาสอ่ะ
เอาไปแจก
ขนมกับมีสัตว์
ซุปจมูกจากของกันละ ซุปจมูกจากของ
ยังมาไปแจกโอ้ลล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 
น้องครับพี่ขอตั้งหน่อย
โอ้ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
คนไรนี่
โอ้แล้วแล้วเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งได้เนาะแล้วใส่เสื้อน้องอุ๋งอิ๋งผู้ประสบภัย
แม่ผู้ประสบภัยให้เสือน้องหญิงมาพอดีคนท่วงตลอดทางเนี่ย
โอ้ตาลีโตนเนาะ อืม
ไปซื้อของ
ท้องว่างได้จ้ะ
ไอ้ยังไงนี่พอได้เป็นของอีลาพุ่นละ
เออได้เป็นฮอดหญิงเนาะ
เตี๋ยว้า
หญิงเพิ่นยางน้ำก้นมาสั่น โอ้ย หยอกหยอก
หยอกหยอก
ข้าเจ้าสิให้อีหลีไปเอาไปเอาย่างย่างไป
อุ้ยเอาไปให้แม่กินแน่
ไปไปเอา
มัน
ย่างไป
ลายยานมาจับหลานไหม
เพิ่นจริงจังเพิ่นจริงจัง
<laughs> บ่จับขึ้นรถไปเลยได้อล่ะ
ไปเพิ่งมาจับดอก
ตาเด็ก
โอ้ย
บ่จับขึ้นรถไปน้ำเลยได้อล่ะ
เดี๋ยวมามันมามันหวาน
น่า อยากกินมัน
ไปทำไม
พักอยู่แต่ก่อน
พอกันใส่กันหรอบ่จ้ะ
เออ คือบ่เห็นเราเรากลับแล้วติ พ่อกันใช้กลับแล้วติขอบคุณพ่อกันใช้ค่ะ เอ่อมื้อนี้เอามาลัยมาให้อุ๋งอิ๋ง
โทรศัพท์เจ๊งแล้วล่ะ
หวานหวานเนี่ย
หนึ่งแสนแล้วก็
โทรศัพท์เจ๊งแล้วล่ะ
เงินร่วมบริจาคผู้ประสบภัยค่ะ กับอีกหนึ่งแสนค่ะ
โอ้ยจำน้อง
ขอบคุณเอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ยิงแต่ยิงยิงให้
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ